ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงโมสาวไซยะคือเก่าจ้า นี่วันนี้เราสิมาอาบน้ำอยู่ หยังก็เออหยังแคมห้วย <laughs> ก็คือแบบแคมทางนี่แหละจ้ะบ่แม่นแคมห้วย <laughs> อืมก็คือเราไปกรีดยางมาแล้วเราก็เลยมาอาบน้ำกัน มันร้อนเกินซุมื้อนี้ ร้อนมาก เราผมขึ้นก่อนนะ ปกติเขาเจ้าสิมาอาบน้ำอยู่พี้ซุมื้อเดะ เพราะว่ามันบ่มีหม้องอาบน้ำเขามากรีดยางเขาก็สิมาอาบน้ำอยู่หม้องนี้แหละจ้ะ แบบมันธรรมชาติธรรมชาติมากเลยนี่ไปหม้องนั้นมาเลยทุกคนนี่ นี่ก็คือถนนอยู่ในสวนยางของเรา <laughs> นี้ขึ้นไปเทิงก็จะมีอันอีกครอบครัวหนึ่งบ่เป็นมานำกันหลายคนอยู่ นี่จ้ะสภาเราเอาน้ำก็จะมีศาลอยู่ด้วย แต่ว่าเขาขอแล้ว <laughs> เขาขอน้ำปูแล้ว ขออาบน้ำได้เด้อขอน้ำปูบอกว่าขออาบน้ำได้เด้อปูกะในใจก็อยากบอกว่า ปูขอตัวเด็ดได้เด้อ <laughs> นี่ น้ำใสมาก นี่ทุกคนก็คือแบบน้ำอ่ะมันใสอีหลีเลยนี่ ใสมากแล้วก็เย็น แต่ในนี้เขาเจ้าบอกว่ายามร้อนมันก็สิเย็น แต่ว่ายามหนาวมันก็สิร้อนนี่ <laughs> น้ำมันออกแต่หม้องเดียวเลยจ้าทุกคน <laughs> เออหือตอนนี้ขออาบน้ำก่อนนะ ใจมันสั่นแล้ว นี่ ก็คือมันเป็นห้องแบบอยู่แคมทางนี่แหละ ก็คือมันมีแต่หม่องเดียวเลยน้ำมันออกเขาว่านี่ นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์มั้ง <laughs> น้ำปูปูตายปูปูปูย่า น้ำของปูย่า อื้อหือเย็นมาก อือหือ เย็นอีหลี เย็นมากเลย อาบน้ำในแคมทางบ่มีไผเห็น หนาว เดินกลับค่ะ ตอนมาเราก็เดินมาค่ะ กลับเราก็ต้องเดินกลับจ้า นี่อันนี้ก็สวนยางของเขาเจ้า ก็คือแบบ มันเลี้ยวไปทางไหนก็คือแบบมีสวนยางสวนยางเลยนะทุกคน แปลว่ามัน มันอยู่แล้วมันสบายใจมากเลย จากที่เราอยู่ในเมืองวุ่นวุ่นวายวาย วันนี้เรากลับมาเป็นสาวสวนยาง อันนี้ก็คือยางที่น้องขีดคือกันเด้ น้องกับอีพรขีด <laughs> ผ่อนนี่ นี่ อันนี้ของข้าเจ้า ใกล้ๆกันเลย อืม เย็น แต่ตอนเราอาบนี่เย็นจักหน่อยมันก็ร้อน